Nothing left, and I'm not quite there yet, but those words they'll regret, 'cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.
สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟทดลองของเกม Mobile Legends นั่นเอง ฮ่าฮ่ากับฮีโร่ตัวใหม่ที่มีชื่อว่าปากีโต้นะ โดยโมเดลเนี่ยถูกวาดออกมาเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ท่วงท่า แล้วก็ ไม่รู้ว่า หลังจากปล่อยออกไปในเซิร์ฟจริงเนี่ย ร่างกายมันจะ เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน หรือว่าชื่ออาจจะเปลี่ยนด้วยอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ดู ภาพสเก็ตของน้องยังแบบเหลี่ยมๆอยู่ ยังดูไม่สมจริงอะ แต่เรื่อง detail อะไรที่เขาทำมาเนี่ย ดูดีอยู่นะ เอาเป็นว่า อย่าพูดมากเลย เราไปดู skill ติดตัวของน้องกันเลยดีกว่า skill แรกนะฮะ คือการโจมตีปกติใส่ฮีโร่เฉพาะฮีโร่นะ จะเพิ่ม stack ให้กับ ปากีโต้1ครั้งเท่ากับ1 stack หรือการใช้ skill 1ครั้งก็จะเพิ่ม1 stack การใช้ skill เนี่ยไม่ว่าจะใช้โดนหรือว่าใช้ไม่โดนก็ stack ก็จะขึ้นเสมอ และหลังจาก stack เต็มจะทำให้ skill ทั้ง3ของเราที่กดใช้ได้เนี่ย มันถูกอัปเกรดขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ส่วน skill ที่1ปากิโต้เนี่ย ถ้าเรากดค้างที่ skill เนี้ยจะเข้าสู่สถานะปัดป้อง แล้วก็เพิ่ม ความเร็วการเคลื่อนที่ 30% และลดความเสียหายลง 30% และถ้าหากว่าเรา ปล่อย ลากแล้วก็ปล่อยอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ก่อนที่เวลาจะหมดนะ เราจะปล่อยหมัดออกไปแล้วก็สร้างความเสียหายด้วย แล้วก็ถ้าหากว่า skill ติดตัวทำงานในตอนนั้นน่ะ จะเพิ่ม ระยะเวลาที่เราปัดป้องจาก 2 วินาทีเป็น 3 วินาที แล้วก็เพิ่มการลดความเสียหายเป็น 60% เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เป็น 60% แล้วก็เพิ่มความเสียหายไปอีกนะ ถ้าหากว่าสูงสุดเลเวล 6 นี่คือเพิ่มความเสียหายไป 480 เลยนะ เยอะมากเลยนะ ส่วน skill ที่ 2 ปากิโต้พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ปล่อยหมัดแยบสร้างความเสียหาย 420 สูงสุดที่ 720 แก่ศัตรูทั้งหมดในพื้นที่เอฟเฟกต์คือ ทุกคนที่อยู่ในระยะ skill จะโดน ไม่ว่าจะเป็น creep หรือว่าจะเป็นฮีโร่ยกเว้นป้อม แล้วก็ skill ติดตัว ถ้าว่า skill ติดตัวตอนนั้นทำงานแล้วเรากดใช้ skill เนี้ย จะทำให้หมัดแย็บของเราเนะ่ะหวือหวา หวือหวาในที่นี้น่าจะหมายถึงแบบ มันแรงขึ้นอะไรอย่างนี้มั้ง <laughs> คือหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมันเหมือนมันเพิ่มแค่ ความสวยของ skill อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันเพิ่ม damage ด้วยอะไรอย่างงี้นะ ส่วน skill ultimate ตอนที่ยังไม่ถูกแต่ตอนที่ skill ติดตัวยังไม่ถูกใช้งานนะปากีโต้เนี่ยจะสอกใส่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็ผลักศัตรูถอยหลัง แล้วเราก็พุ่งกลับมาจุดเดิมที่เรายืนอยู่ พร้อมกับสร้างความเสียหายศัตรูในระยะ ทั้งหมดด้วย slow เป้าหมายที่อยู่ในพื้นที่อีกไม่ใช่เป้าหมายดิ slow ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ 75% 1 วินาที ในขณะที่เราพุ่งกลับมาที่เดิมนะ ส่วนถ้าหากว่า skill ติดตัวทำงานเนี่ย มันจะเพิ่มประสิทธิภาพโดย เราพุ่งเข้าไปเนี่ย เราจะผลักแล้วก็เพิ่ม damage จาก 125 กับ 400 เนี่ยเป็น 600 แล้วก็เปลี่ยนจาก effect slow เป็น effect knock up ทำให้ลอยขึ้น คือบอกเลยว่าแรงมากไปลองเล่นมาแล้ว ดูเหมือนมันจะไม่แรงนะ แต่มันแรงแค่ 900 เนี่ยเหมือนไม่แรงแต่แรงมากคือโดน skill เดียวก็คือครึ่งหลอด แล้วก็พุ่งกลับมาที่เดิม เดี๋ยวเราไปดูข้างในเกมดีกว่าเพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆนะ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปเลนไหนเดี๋ยว ตานี้เจอ bot นะ ไม่รู้ว่าเพราะเซิร์ฟทดลองมันไม่มีคนเล่นหรือเปล่ามันเป็นสุ่ม bot มา เราไปเลนไหนเดี๋ยวจริงๆเราไม่ควรไปเลนกลางนะแต่ว่าเป็น bot ไม่เป็นไร เราเป็นเลนกลางมารีวิว skill เฉยๆ skill แรกถ้ากดค้างเห็นไหมจะพุ่งแล้วก็จะลดความเสียหาย ถ้าว่าเรากดปล่อยไม่ทันเนี่ย skill มันก็จะถูกยกเลิก แล้วก็ stack จะไม่ขึ้น แต่ถ้าว่าเราตีปกติใส่ฮีโร่ stack เราจะขึ้นนะฮะเนี่ยดู ปล่อยไปอู้ไม่โดน <laughs> ระยะมันสั้นมากเลยอะ เดี๋ยวเราไปเลนบนดีกว่า ปล่อยกลางให้กับเซเบอร์ไปแล้วกัน อ้าว เห็นไหมบอกละ bot แน่นอน ปล่อยไปปึ๊บนี่ รู้สึกมันจะมี bug ตอนขีดข้างล่างเนี่ย มันแสดงผลไม่ตรงกับ ระยะเวลา แต่ตัวนี้ แนะนำนะ ให้ออกของตีไว เพราะว่ามัน อะไรนะเอฟเฟกต์โจมตีธรรมดาของมันอะสร้างความเสียหายค่อนข้างเบา และความเร็วการโจมตีของมันก็ค่อนข้างสูงกว่าปกติ แล้วก็ skill ก็แรงมากด้วย เป็นตัวเน้น skill อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องออกคี ผมแนะนำเลยนะ ตอนที่มันยังไม่ได้ปรับนะ ถ้ามันปรับนี่อันนี้ผมไม่แน่ใจ ดูตรง stack ให้ดีนะฮะ ผมจะใช้โดยไม่โดนตัวอะไรเลยนะปึ๊บเห็นไหม stack มันขึ้นทุกครั้งที่ใช้ skill เลย ไม่ต้องให้มันโดนฮีโร่หรือว่าให้มันโดน creep อะไรเงี้ย ไม่ต้องออก cri เน้น skill จริงๆไม่ต้องออกตีไวก็ได้นะ แต่ผมอยากลองเล่นแบบตีไวดูสักครั้งหนึ่งแบบ ไหนๆก็เจอบอทละ เดี๋ยวเราออกของชิ้นแรกก่อนดีกว่า ว่าจะออกไอ้นั่นน่ะ ที่มัน โอ๊ย ดีนะเจอบอทอะนี่ถ้าเจอคนนี่คือ เราแพ้นะเมื่อกี้เราโดนลุมตายเลยนะ นี่ คือยังเล่นไม่ชินนะ เพราะว่าเพิ่งเล่นไปตาเดียว ตานี้คือตาที่สอง กลับก่อนดีกว่า ตอนนี้แหละ เดี๋ยวถ้าได้ของชิ้นแรกเนี่ย เดี๋ยวเราจะออกเป็น ลองดูนะ เราจะออกเป็นกระบองศักดิ์สิทธิ์ดู ว่ามัน ทำให้การโจมตีธรรมดาเพิ่มขึ้น ทำให้เราเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้มั้ง ไม่รู้มันจะ work เปล่านะ ลองดูก่อน เราต้องลองดู เดี๋ยวลองใช้ ultimate ดูฟาบฟาบนี่พุ่งกลับมาที่เดิมด้วย แล้วก็ ultimate อีกรอบหนึ่งปึ๊บปึ๊บนี่มี knock up ไม่ไหวไม่ไหว กิตตี้แรงมาก ไม่ได้ออกดาบฟ้ามา มาเลยเอามาเลย ตายปะเนี่ย โอ้ย เจอบอทยังตายเลยอะ ความไม่เหมาะมือนี่มันอะไร ตาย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 นี่เอ๊ะหรือว่ามันแสดงผลตรงอยู่วะ เมื่อกี้มันก็ตรงนะ แต่บางครั้งมันเหมือนมันบักหรือว่ามัน ยังไงไม่รู้อะ เอ้ยอย่าเข้าไปดิ เกือบตาย อุ้ย อุ้ยน้องมาน้องมาน้องเมียนติมันเนี่ยถึงจะเป็นบอทแต่ก็น่ากลัวนะ เลือดเราโลโล cooldown skill ไวมากเลยนะ cooldown อยู่ที่ 17 วินาทีอะ นี่ถ้าออกลด cooldown อะไรประมาณนี้ก็น่าจะเหลือสัก 15 หรือว่า 14 วินาทีอะไรอย่างนี้ stack เราอยู่ที่1 stack ปึ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ปล่อย skill stack เราก็ไม่ขึ้น ไปเล่นบนกัน แยบนี่หมัดแยบหมัดแยบ นี่อ่ะ นี่ไง โดนอีกรอบนึงนี่ เฮ้ยมันโกงจังอ่ะคือแบบ skill มันเหมือนไม่มี cooldown เลยนะเมื่อกี้เนี่ย พอเก็บ stack ครบ skill ก็ใช้งานได้อีกทีเลยอ่ะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ เฮ้ยมันน่าออกมากเลยกระบองศักดิ์สิทธิ์อ่ะ นี้มันจะ bug หรือเปล่าวะหรือว่า มันใช้ไม่ได้วะกระบองศักดิ์สิทธิ์ เราไปล่างดีกว่าไปกลางไปล่างที่ไหนล่ะนี่ เห็นเลนกลางไปเลนล่างไปซะละ นี่ปึ๊บนี่พุ่งออกมาอีกรอบนี้ skill นี่คือเหมือนไม่มี cooldown เลย mana ก็ไม่ใช้โอ้โหโกงสัสๆ อุ้ยอุ้ยป้อมตี ตอนเราใช้ skill เนี่ยเราจะลด damage ป้อมได้หรือเปล่านี่ยังไม่ได้ลองนะเดี๋ยวลองไปลองอีกที อันนี้ โดน358น่าจะลดไม่ได้ปะ โอ้โดน358เหมือนเดิม ลด damage ป้อมไม่ได้สรุปคือลด damage ป้อมไม่ได้ <laughs> ปาบเรียบร้อย ปึ๊บ skill stack มาแล้ว มันยังเล่นไม่เหมาะมืออ่ะ นะ อ่ะเราลืมจัดอันดับการซื้อละ นึกว่าได้ตั้งนานแล้ว นี่1,800อีกไม่เยอะเท่าไหร่ สัก 4-5 ตัว รวดเดียวก็น่าจะได้ละ กลาง ปุ่ม ปุ่ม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 เรียบร้อย นี่ไง จริงๆเมื่อกี้เราน่าจะใช้จริงนะ นี่อ้าว ไม่ได้เฉย เฮ้ย อยู่ไหน นี่ หรือว่าเราต้องเล็งแค่ ulti วะ skill นี่เอาไว้พุ่งหนีหรือว่า เอาไว้เข้าหาอย่างเดียวงี้หรอ ว่า skill มันรีบ่อยมากเลยแบบ ครบ stack ปุ๊บก็รีครบ stack ปุ๊บก็รีอ่ะ ป้าบตรงนี้ ตีป้อมตีป้อม นี่ไง ตีไวนะบอกเลย นี่ มา มา คีบคีบ เอาหมัดแยบมาต่อยกับปู กล้ามใครจะโหดกว่ากันนะ <laughs> ระหว่างกล้ามปูกับกล้ามของปากีโต้ ปึ๊บ เชี่ย อุ้ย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  เดี๋ยวรอก่อน นี่ไง นี่ อย่าทำคอย คอยบสู้เลือดคอยเหลือไม่ถึงข้อ ไม่ใช่คลิปของ งกเงินนี่ได้ของแล้ว เดี๋ยวเราลองไปตีฮีโร่ดูดีกว่า ตีคลิป skill ติดตัวเรามันไม่ทำงานนะลืมไป <laughs> เดี๋ยวเราไปลองตีธรรมดาใส่ฮีโร่ดีกว่า มันจะตีสักกี่ทีนะ skill ติดตัวเราถึงจะทำงาน ปึ๊บ นี่ ยา บึ้ม ยาเยียนี่ ตามข้ามา ไปตีป้อมเหรอ เออเนาะทำไมเราไม่ตีป้อมบ้างเลย นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แกใช่ไหมที่ทำลายป้อมข้า นี่ ก็บอกแล้วมันแรงมาก โอ้ my god เคยเจอตัวอะไรแบบเข้ามาทีเดียวคือหายหมดเลยขนาดนี้มาก่อนเลย อาจจะเป็นเพราะว่าทีมเขาเป็นบอทด้วยแหละ จบ กด skill มั่วก็ kill ได้อะ มิติใหม่การเล่นเกม นี่จ๋า โอ้โหยอมแพ้เลยอ่ะโอ้ยอมแพ้เลยยอมแพ้เลยเหรอยอมแพ้เหรอ ยังออกของไม่สะใจเลยอ่ะ มาลองให้ดูนะ ว่าถ้าเราออกเป็นกระบองศักดิ์สิทธิ์เนี่ย skill ติดตัวเรามันจะทำงานดีหรือเปล่า เดี๋ยว เราจะออกกระบองศักดิ์สิทธิ์ชิ้นเดียว นี่ ซื้อมา1ชิ้น เราดู skill ติดตัวกันดีกว่า creep นิ่งกิกกะจริงๆเลย นี่ไหนวะ ปิด creep ตรงไหนวะเนี่ย ไปนี่ เอ้ยปิดเลน แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าวใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้จริงๆเนี่ยดูสแต็ก โอ้ใช้กับอันนี้ไม่ได้ฮะ เซ็งอยู่เซ็งอยู่แอบเซ็งนิดๆถ้ามันใช้ได้มันก็โกงเกินอะไรอย่างงี้ป่ะ ก็ทำถูกแล้วนะ ดีละที่ไม่ทำให้มันใช้ได้ เอาเป็นว่าไปก่อนละใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม